สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง kruis channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่น้ำตกคลองลานนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเติมพลังก่อนนะครับ อาหารหลักของเราก็คือข้าวผัดกะเพรา บริเวณ อุทยานแห่งชาติคลองลานนะครับ ก็จะมีสถานที่ จำหน่ายบัตร เราก็มาซื้อบัตรให้เรียบร้อยแล้วก็ขี่รถ เข้าไปอีกสักประมาณกิโลนึงน่าจะได้นะครับ ถึงจะถึงน้ำตก บริเวณนี้ก็จะมีที่จอดรถให้ ข้อห้ามนะครับ เราห้ามเอา ขยะขวดหรืออะไรก็แล้วแต่ลงไปบริเวณน้ำตกนะครับ เพื่อรักษา สภาพ แวดล้อมที่สวยงามคงอยู่ไว้นะครับ นี่ก็จะมีจุดให้เรา เดิน สะดวกสบายมากนะครับที่นี่ เนื่องจากผ่านการ ปรับปรุงนะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการท่องเที่ยวนะครับ โอเค เราไปชมน้ำตกกันเลยดีกว่านะครับ การมาท่องเที่ยวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมาช่วง เอ่อ เดือน ตุลาเป็นช่วงหน้าฝน เราจะเห็นถึงความอุดมชุ่มชื้น แล้วก็ความเขียวขจี และปริมาณน้ำที่ สวยสดงดงามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ชมน้ำตก แล้วก็จะมีต้นตะเคียน ขนาดใหญ่มากเลยนะครับ นี่นะครับ จุดตรงนี้เป็นจุดอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่มองเห็นความสวยงามของน้ำตกคลองลานได้อย่างชัดเจนนะครับ น้ำตกคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร เป็นน้ำตกที่สวยงามและยิ่งใหญ่ตระการตาที่สุดของเมืองไทย บริเวณเหนือหน้าผาน้ำตกเป็นที่ราบกว้างมีความสูงราว หนึ่งร้อย เมตร กว้างประมาณ สี่สิบ เมตร บริเวณใต้น้ำตก เป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ ปกติสามารถลงเล่นน้ำได้ แต่วันนี้คงจะลงเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันน้ำมันค่อนข้างจะแรงมากเลยนะครับ ยอมรับเลยนะครับว่าน้ำตกที่สวยมากๆเลยนะ สังเกตดูไอน้ำที่ระเหยขึ้นไปและน้ำตกที่ลงมากระทบก้อนหิน โอ้โห เป็นอะไรที่สวยงามมากเลยนะครับ ถ้าเรามาในหน้าแล้งเราคงไม่ได้รับ เอ่อ ความสวยงามขนาดนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะพาไปเดินเล่นก็คือเป็นจุดที่ขึ้นเดินขึ้นเนินไปครับ ขึ้นชันไป ก็คือไป ไปตรงจุดชมวิวชมธรรมชาติโดย โดยรอบๆนะครับ ก็จะ เอ่อ มีความสวยงามเป็นอีกแบบหนึ่ง อ่า นอกจากชมน้ำตกแล้วนะครับ เราก็ยังมีจุดชมวิวที่เป็นเหมือนกับการศึกษาธรรมชาตินะครับ เป็นการศึกษาธรรมชาติ ไปดูต้นไม้ ไปดู เอ่อ แมลง ไปดูผีเสื้อ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วนสำหรับผมอะ เมื่อมาแล้วผมก็ต้องไปเดินดูศึกษา แล้วก็เสพธรรมชาติให้เต็มที่นะครับ นานๆจะได้มาสักที แมลงค่อนข้างจะเยอะมากเลย นี่แหละครับ สาเหตุที่ต้องฟิตร่างกายมาพอสมควร ถ้าเกิดไม่ฟิตนี่หมดสิทธิ์เลยนะ เหนื่อย <laughs> เนี่ยเรื่องเหมือนกัน เจ็ดร้อยเมตร แต่มันขึ้น ขึ้นเขาอะ โอ้ แมลงเยอะมากเลย ถ้าจะให้ดีต้องมีแว่นมาด้วยอะ คอยแต่จะเข้าตาอย่างเดียวเลย เราคนเดินเหนื่อยขนาดนี้ คนที่เอาแผ่นนี้มาวาง โอ้โห ผมว่าเหนื่อยกว่าเรา เป็นสิบเท่าเลย นี่น่าจะ สักห้าร้อยเมตร หอบแดก จุด ยังไม่ถึงนะครับ น้องหุ่นลิบๆนู่นเลยครับ ยังไม่ถึงเลยนะครับ เหนื่อยมาก โอ้ ในที่สุดก็ ถึงแล้วนะครับ จุดชมวิว ตอนขาลงก็จะสบายหน่อยนะครับ วันนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ กับช่อง kruis channel ครับ ถึงที่พักนะครับ ดูกัน ราคาสามร้อยบาท ห้องน้ำ ก็พอได้นะครับ